โอ้โห เอาซะผมยาวปิดหน้าเลย Hi Good Morning ชาคริตเขียวครับ เราไม่ได้มานั่งตรงนี้นานแล้วเหมือนกัน เรามีบทเรียนเรามีความรู้อะไรเยอะแยะเลย คืออย่างนี้ครับ อ่า เราไปรู้มาว่าอะไรรู้ว่า คนสมัยก่อนอ่ะกับคนสมัยเราอ่ะมันไม่เหมือนกันครับ ยังไงอ่ะ ใช่ก็เพราะว่าเขาเกิดในสมัยนั้นเขาก็เลยไม่เหมือนเรา เราเกิดในสมัยนี้ก็เลยไม่เหมือนเขา เอิ่ม <laughs> เอาซะไปไม่เป็นเลยแม้แต่คนพูดยังงง คืออย่างนี้ครับ เราต้องบอกก่อนว่าคือสมัยก่อนอ่ะเราไม่มีมือถือไว้ไม่มีรถยนต์ ธรรมชาติอ่ะ ธรรมชาติยังไงวะ อยู่แบบธรรมชาติอ่ะเออ ยังไงไม่มีมือถือนุ้ยกล้องนี่เป็นของหายากมากเลย บางทีแบบ เอาง่ายๆคือไปไหนอ่ะเดินขี่จักรยาน ขึ้นรถเมล์ เข้าใจป่ะเดินทางแบบ แบบ adventure เออเดี๋ยวนี้แบบเปิดมือถือ Google Map สมัยก่อน เวลาจะจีบกันเนี่ยเอ้ยเธอเรานัดกันนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวดิโอสยามกันนะหรือถ้าเกิด มากกว่านั้น อาจจะเฮ้ยเธอเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันนะ สมัยก่อนอ่ะแบบสมัยบุพเพสันนิวาสอ่ะที่ไม่มีมือถือจริงเธอชอบกันใช่ไหมแอบไปดักเจอแล้วไปชวนคุยเข้าใจป่ะ แล้วก็นัดกันนะว่าแบบเออเราอยาก อยากคุยกับเธอเพราะสมัยก่อนพ่อแม่คุมถุงชนกันเยอะ หรือถ้าเกิดบางคนไม่อยากคุมถุงชนก็ใช้ดินัดกันนะดักเจอเข้าใจป่ะแต่สมัยเนี้ยไม่เหมือนกันสมัยเนี้ยมีมือถือ เราอะไม่รู้อะไรเราก็จะเดินไปถามแต่สมัยเนี้ยกลายเป็นว่าเราไม่รู้อะไร เราก็เสิร์ช Google มันก็ดีเว้ยมันสะดวกแต่ว่ามันก็ทำให้เราอะ มันทำให้เรา มันทำให้เราเปลี่ยนไปครับ ยังไงวะ มันทำให้เราแบบทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามัน มันเหมือนกับว่าเราไม่มีคนการพูดคุยการพูดจาอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราแบบเก่งเหมือนเข้าใจป่ะเหมือนพูดไม่เก่งอ่ะไม่กล้าคุยเพราะฉันสังเกตเพื่อนฉันหลายคนก็พูดไม่เก่งนะ พูดไม่เก่งอ่ะ พูดไม่เก่งอ่ะอย่างฉันอ่ะฉันพูดเก่งเพราะว่าฉันฝึกบ่อยเหมือนกับ ไม่กล้าคุยกับคนแปลกหน้า ถ้าเกิดไม่ได้เรียนหนังสือด้วยกันแล้ว แล้วมาเจอกันอ่ะข้างนอกเราจะมองว่าเราเป็นคนแปลกหน้าเลยสมัยนี้ จริงเหรอสมัยก่อนอ่ะ คนสมัยก่อนทำงานใช่ไหมไปทำงานเสาร์อาทิตย์หยุดเหมือนกันรู้ว่าหยุดเขาทำอะไร ฉันดูในละครอ่ะหยุดคือเขาเอา เอาเหมือนเสื่อเอาผ้าไปปูอะ ทำเหมือนคนญี่ปุ่นอะดูซากุระสมัยก่อนอากาศมันไม่ร้อนมากเหมือนสมัยเนี้ยมีต้นไม้เยอะเขาไปนั่งใต้ต้นไม้ริมแม่น้ำสมัยก่อนแม่น้ำสะอาด แล้วก็เอาชุดน้ำชาเอาขนมอะไรมานั่งกินหรือบางคนเงี้ย ก็เลือกที่จะโอเค นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งชมนกชมไม้อ่ะเออ คนสมัยก่อนชมนกชมไม้บางทีก็ ก็บางทีอาจจะเอาไปตกปลาอะไรพวกเนี้ย ถ้าจะแต่สมัยเนี้ยวันหยุดทำอะไรนอนดูซีรีส์แล้วก็อะไรเที่ยวอ่าเที่ยวเทค ดิ้ง ดิ้ง มันแบบมันต่างกันเว้ยดิ้งไปดิ้งไปกงแล้วก็อะไรเซนวันหยุดทำอะไรเซนเวอร์ พารากอนไอคอนสยามแล้วไปถึงกินข้าวทีนึงสามสี่ร้อยแต่ไอ้นั่นน่ะนั่งกินข้าวดูชมนกชมไม้มันไม่เสียตังค์อะ ชมนกชมไม้มันไม่เสียตังค์อ่ะเออแต่ไอ้นั่นน่ะไอคอนสยามดีโอเทคผับปาร์ตี้ไอ้พวกเนี้ยโอ้โหมึงทำงานเดือนละเดือนละเจ็ดหมื่นอ่ะมึงยังเครียดเลย เข้าใจปะมันกลายเป็นว่าอะไรรู้ปะ เราอ่ะ เราใช้ชีวิตไม่เหมือนคนสมัยก่อน คนสมัยก่อนฉันว่า เขามีเวการ การใช้ชีวิตที่สมถะแล้วฉันรู้สึกว่าสังเกตดิพวกลุงแก่ๆที่เขาเป็น ลุงแก่ๆเออเอาง่ายๆเห็นพวก พวกไหนดีวะ เอาง่ายๆเฒ่าแก่ ยังไงอ่ะพวกเฒ่าแก่เฒ่าแก่ที่เป็นอาแปะอาแปะอาเฮียแก่ๆละ เขาอ่ะมีข้อดีไว้คือเขารายจ่ายน้อยเขากินข้าวเขาทำงานเสร็จเขาก็กลับบ้านไปกินข้าวกับเมีย เพราะอะไรรู้ป่ะลูกโตหมดละ เขาก็ไปไหนเขาก็ขับรถไปแต่เขาก็ไม่ได้ไปทุกวันนะเขาไปเฉพาะวันที่ร้านหยุดหรือวันไหนเหนื่อยๆเขาก็นอน นอนนั่งพัก นั่งจิบนั่งทำอะไรนั่งดูทีวีสบายๆเข้าใจปะก็เป็นคนแก่แต่โอ้แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กยุคสมัยนี้เหรอ เด็กยุคสมัยนี้ใช่ป่ะโอ้โห เคป๊อปอ่ะเคป๊อปและอะไรอีกดาราคอนเสิร์ตนัดเพื่อนนัดไปกงปาร์ตี้โอ้โหมันกลายเป็นว่าอะไรรู้ป่ะเราไปสมเลเทเมาอย่างเดียวแล้ว เราไปสมเลเทเมาแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราลืมอะไรที่เขาเรียกว่าธรรมชาติแล้วเราก็ใช้ เขาเรียกว่าเราเข้าสังคม เราอยากเข้าสังคมเราก็ต้องไปแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเข้าสังคมเราเป็น introvert แบบแบบคนญี่ปุ่นอะที่ทำทำงานเสร็จกลับเข้าห้องแล้วก็นั่งชิวๆอะคนญี่ปุ่นหลายคนเป็น introvert นะครับ ทำงาน เขาอะไม่ค่อยมีธรรมชาติ เขาอยู่ในโตเกียวอะ เข้าใจปะอากาศมันมันดีกว่าบ้านเราเข้าใจปะเขาก็นั่งในห้องอะแล้วก็นั่งสบายๆแล้วก็ไปเดินตลาดชิลๆก็ประยุกต์ไงประยุกต์ก็มันไม่มีธรรมชาติให้เดินอะก็เดินในตลาดชิลๆแล้วก็อยู่แบบสบายๆสมถะอยู่บ้าน นั่งดูโทรทัศน์ แล้วก็นั่งอะไรนะ นั่งอ่าบางทีอาจจะนัดเพื่อนมากินข้าวธรรมดา เข้าใจปะหรือบางทีเขาอาจจะนัดผู้ชายก็คือ ไปนั่งกินข้าวกันร้านอาหารใกล้ๆแบบ เป็นสมถะเข้าใจไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารใกล้ๆสมถะแล้วเขาก็ ก็ไปเดินตลาดกันชิลๆกินข้าวก็กิน ราเมงร้านที่มันธรรมดาเออกินคนละชามอ่ะ ไม่ได้แบบเวอร์แต่เหมือนคนบ้านเราเวอร์นะ ยังไงเด็กสมัยใหม่เพื่อนฉันอ่ะ ทุกอาทิตย์ต้องขับรถพาผู้หญิงไปเที่ยวหมดเลยนะและรู้ป่ะมันไปพัทยาทีหนึ่งอ่ะมันชอบไปพัทยาเว้ยมันสั่งกับข้าวอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันเริ่มอ้วนจากแห้งๆอ่ะกลายเป็นอ้วนเลยรู้ป่ะรู้ป่ะมันสั่งกับข้าวทีอ่ะ ไปนั่งกันสองคนอ่ะมึงสั่งกับข้าวมา มาเจ็ดจานอ่ะ <laughs> มื้อเดียวอ่ะมึงเอากับข้าวมาเจ็ดจานอ่ะแล้วไม่ใช่กับข้าวชามเล็กๆไปโรงแรมนะกับข้าวแบบชามใหญ่ๆอ่ะแล้วมันนั่งกินคนเดียวคิดดูจากผอมๆแห้งๆอ่ะจนตอนนี้หน้าแม่งอ้วนอ่ะคือแดกจนอ้วนเลยอ่ะเออ กลายเป็นว่าเราสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าหรือว่าฉันเห็นนะรู้ป่ะ เขาอ่ะทุกเดือนต้องไปช็อปที่ไอคอนสยามกางเกงต้องกุชชี่ไม่งั้นใส่ไม่ได้นะรองเท้าต้องกุชชี่อาร์มานี่อะไรพวกนี้ครับ กุชชี่ต้องตัวละเก้าพันนะครับตัวละหลักหมื่นเสื้อนี่ต้องตัวละหมื่นนะไม่งั้นใส่ไม่ได้นะ ถึงเขาจะใช้เงินผู้หญิงก็เถอะนะแต่รู้มาว่ามันกลายเป็นว่าเราเอาเอาเงินเราอะไปลงทุนกับอะไรที่มันแบบ อย่างนาฬิกาที่มันใส่อะนาฬิกาเรือนละสี่แสนอะ ใช้เงินเมียอีกแล้วนะแต่ว่า กลายเป็นว่าอะไรวะเราเอาเงินไปลงกับไอ้ของพวกเนี้ยแล้วประเด็นคือไอ้ของพวกเนี้ย แล้วเอาแล้วก็เอาเงินไปดูดยาใช่ไปเล่นยาไปแดกเหล้า ไปเล่นยาไปกินเหล้ากลายเป็นว่าเราเอาเงินทั้งหมด ไปพัง เข้าใจปะ กับการชีวิตของคนคนสมัยก่อนอะ ไปนั่งจิบชาใต้ต้นไม้มึงจะเสียเงินอะไรเยอะแยะวะ <laughs> จริงป่ะหรือคนญี่ปุ่นอะเออไปกินราเมงแล้วก็ไปเดินสวนสาธารณะแบบที่โนบิตะทำอะแล้วก็กลับบ้าน เออมันก็เสียตังค์อะไรเยอะแยะแต่ดูเพื่อนฉันดิกินอาหารไอ้นี่ก็อาร์มานี่ไอ้นี่ก็กุชชี่ไอ้นี่ก็หลุย กลายเป็นว่าเราเราสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุหรือเปล่า เข้าใจไหมครับ และอีกอย่างหนึ่ง หนังจีนสมัยก่อนสมัยจินซีฮ่องเต้อะรู้ปะคนจีนสมัยก่อนอะตอนเขาฝึกวิชาเว้ยเขาฝึกลำดาบเว้ยฝึกดาบฝึกฟันดาบฝึกขี่ม้า แล้วก็อะไรรู้ปะ อาจารย์อาจารย์ในเมืองจีนในในหนังอะอาจารย์เขาสอนว่า ลูกศิษย์อย่าลืมฝึกฝนวิชาไม่งั้นวิชามันจะเหมือนของมันจะเสื่อมอะเข้าใจปะ เหมือนถ้าไม่ได้ฟันดาบทุกวันอะ รับรองว่ามันเหมือนกับว่ากล้ามเนื้ออารมณ์เหมือนไม่ได้วิ่งทุกวันอะกล้ามเนื้อมันจะแข็งเว้ยเข้าใจปะมันต้องออกกำลังแล้วถามแล้วเขาบอกว่าถ้าจะฝึกวิชาต้องเลิกเหล้าไม่งั้นจะฝึกวิชาไม่ได้ ต้องเลิกเหล้าเลย เพราะว่าอาจารย์จับได้ลูกศิษย์กินเหล้าอาจารย์ด่าเละเทะเลยด่าจนต้องเลิกเหล้าอ่ะคิดดูดิแล้วต้องกลับไปฝึกด่าใหม่เพราะว่า มัน มัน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 วิของมันเสื่อมอ่ะเออเข้าใจปะวิชาการกินเหล้าอ่ะมันคือการทำร้ายร่างกายข้างในเว้ยเข้าใจปะมันจะทำให้ร่างกายข้างในมันพัง พังแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายให้ไอ้พวกวิชาพวกเนี้ยหมัดมวยหมัดมวยจีนฟันดาบขี่ม้าพวกเนี้ยมันต้องใช้แรงและถ้าเกิดร่างกายข้างในมันจะค่อยๆสึกหรอแล้วค่อยพังมันจะทำให้วิชาเสื่อมเข้าใจไหมครับ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เป็นอย่างเงี้ยแหละมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคนจีน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร กลายเป็นว่าคนสมัยก่อนเขามีวิธีที่มันแบบ ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยเรา สมัยเรา ฉันว่าความรู้สึกฉันนะ ความรู้สึกฉันเหรอฉันคิดว่าเรา ใช้ชีวิต ฉันคิดว่าพวกเราอ่ะใช้ชีวิตแบบสิ้นเปลืองไป ใช้ใช้ชีวิตใช้ชีวิตแบบคนสมัยใหม่ ไอ้เข้าใจแหละเออสมัยใหม่เข้าใจคือจะให้ไปนอนไปนอนไปนอนในดินดินไปนอนในดินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะเราก็มีบ้านอยู่ในเมืองมันก็ไม่ได้ละแต่ว่าแบบเราสิ้นเปลืองอะไร โดยใช่เหตุกลายเป็นว่ามันกลายเป็นความฟุ่มเฟือยแล้วมันก็จะกลายเป็นความฟุ่มเฟือยไปเรื่อยๆยังไงอ่ะ ก็ฟุ่มเฟือยไปเรื่อยๆป่ะก็ลองคิดดูดิ กุชชี่เงี้ยกินอาหารนะกินกินเกินตัว กินเกินตัวใช้เกินตัวมันก็กลายเป็นไม่พอเพียงและเงินพวกเนี้ยมันก็เป็นเงินศูนย์ที่ใช้เพื่อเท่ๆใช้เพื่อไร้สาระแล้วก็กลายเป็นว่าเรา เสียเงินโดยใช่เหตุแล้วก็อาจจะนำไปสู่การขาดแคลนทางการเงินในอนาคต ซึ่ง มันน่าเสียดายที่ มันน่าเสียดายที่ เราอะ เพราะอะไรหรอเด็กรุ่นใหม่อ่ะมีโอกาสหาเงินได้อีกเยอะเลยและถ้าเกิดเด็กรุ่นใหม่ไปหลงไอ้ของพวกเนี้ย แล้วมันทำให้เราอะไรวะ มันจะมีปัญหาทางการเงินเข้าใจปะกลายเป็นว่าเราสอนให้คนรู้จักใช้แต่เราไม่ได้สอนให้คนรู้จักหาเงินเข้าใจปะ คนสมัยก่อนเขาก็สอนหาเงินยังไงหรอเอาง่ายๆ ตกปลาแล้วก็ปลาไปขายในตลาดสมัยก่อนนะ ได้เงินฝึกวิชา วิชาดาบใช่ไหมฝึกวิชากับอาจารย์เปิดสำนักไงเปิดสำนักก็เป็นอาจารย์สอน เปิดสำนักดาบไหมเอ้าก็เป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหามาก็ได้ตังค์นี่คือสมัยก่อนสมัยเนี้ย เทรดบิตคอยเทรดหุ้นติดดอยกันแถวเลยจริงป่ะ ติดดอยเป็นแถวเลยจริงป่ะพอทำงานออฟฟิศ ก็คอมเมนต์กัน ทะเลาะกันเข้าใจป่ะ ทะเลาะกัน เราก็พูดความจริงใส่กันไม่ได้กลายเป็นว่า มันก็กลายเป็นความลำบากทางใจเหมือนกันนะการที่มีคนก็จะมีปัญหา เรากลายเป็นว่าเรา มากคนมากปัญหา ชีวิตเราแม่ง ชีวิตใช้ชีวิตยากนะ อยู่ในสังคมก็ต้องโชว์รวย เออ อยู่ในสังคมก็ต้องโชว์รวยก็ต้องกินอาหารโพสลง เฟซบุ๊ก ถ้าเราไม่ทำเราก็จะตามสังคมไม่ได้ เราอยู่คนเดียวเราก็โดนด่าว่าเราเราไม่มีสังคม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ยังไง บางทีก็ฉันอยากอยู่คนเดียว บางทีก็มีนะ คนสมัยก่อนอ่ะ มันมันฝึกวิชา ฝึกวิชาดาบอ่ะ แล้วมันไปนอนในป่า ไปนอนในถ้ำเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันหิวทำไง หิวมันก็ออกไปออกไปสมัยก่อนสัตว์มันเยอะแยะไง มันออกไปมันไปเจอหมูป่าไปเจอวัวป่ามันก็ฟัน มันก็ใช้วิชาดาบมาฟัน ฟันวัวฟันวัวให้ตายแล้วก็เอาเนื้อมากิน แล้วก็อยู่ในป่าจุดไฟกินอาบน้ำทำไง กระโดดกระโดดว่ายน้ำสมัยก่อนกระโดดว่ายน้ำอะสมัยก่อนคนเขาไม่ค่อยไม่รู้แปรงฟันมาวะไม่รู้เหมือนกันเขาจะอาบน้ำทำไง กระโดดลงแม่น้ำแล้วก็ว่ายไปเลยเออ เนี่ย เนี่ยเขาก็อยู่กันได้ หรือว่าเอาแบบสมัยใหม่มาคนญี่ปุ่นอะทำงานออฟฟิศเสร็จกลับบ้าน แล้วก็นั่งนั่งในห้องนั่งดูหนัง ยังไงวะ ก็คือทุ่มเทให้งานในออฟฟิศแล้วกลับบ้านคือกลับมาปิดตัวอยู่ในห้อง กลายเป็น introvert ไปเลย มันก็กลายเป็นแบบ ถ้าเราจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอยู่มันก็อยู่ได้จนสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะอยู่จนห้าสิบยังได้เลย แต่ว่ามันจะแบบไม่ค่อยมีเพื่อนเลยนะไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยอ่ะ โอ้โห มึงคิดดู มึงจะมีเพื่อนยังไงอ่ะ มึงอยู่ป่าทุกวันเลยอ่ะ <laughs> อยู่ป่าทุกวันเลยอ่ะ อยู่จนไว้ผมยาวอ่ะ เออ ไว้ผมยาวอ่ะ เออ แล้วก็ผูกผมฮะ เห็นพวกคนจีนนั่นไว้ผมยาวป่ะ เออ มึงจะเอาอย่างนั้นเหรอ ไปนอนป่า เราจะสมถะถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะ เราจะสมถะได้ถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอแป๊บนึง
Will you, Baifern and Bom, take each other to be husband and wife? Will you love, comfort, honor, and cherish one another in times of sickness and health, and forsaking all the others, to be true to each other as long as you both shall live? I do.
I do. จะมีความฝันว่าอยากจะพูด I do ค่ะ วันนี้ได้พูดแล้วค่ะ
Can I have that day with you?
อ่ะเสร็จละ นั่งดู YouTube นิดหน่อย เสียงดังนะ ว่าปะ นั่นแหละ